ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ บุญตามทัน ก่อนการปะทุของมหายุทธสงครามเอเชียบูรพา สยามประเทศพัฒนาศักยภาพสูงส่งสุดขีด จนดูประหนึ่งจะเป็นที่สองรองญี่ปุ่นประเทศเดียว สยามมีระบบไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ ขณะที่ชนชาติต่างๆนับ10ประเทศในทวีปเอเชียไม่มี สยามเรายังมีรถรางรับจ้างส่งประชาชนทันสมัย ทัดเทียมอารยประเทศ อาทิอังกฤษฝรั่งเศสเป็นต้น แต่แล้วห้วงเวลาที่ระบบการขนส่งด้วยรถติดเครื่องยนต์ล้ำยุค เตรียมยึดครองท้องถนนหลวง ขับไล่ยวดยานที่ตกยุคพ้นสมัย เช่นรถเจ๊กรถลากรถเข็นให้พ้นไปจากเมืองใหญ่ อยู่ไม่อยู่ สิ่งที่ไม่มีใครนึกฝันพลันอุบัติ นั่นคือ การระเบิดของมหาสงครามโลกครั้งที่สอง ชาติมหาอำนาจเปิดแนวรบ ฆ่าฟันนองเลือดเกือบทุกภาคพื้นทวีป ทหารและประชาชน เสียชีวิตนับศพไม่ถ้วน การประหัตประหารอันหฤโหดกินเวลาเนิ่นนานกว่า5 ปี และสยามประเทศ ต้องกระโจนเข้าสู่สมรภูมิ ด้วยความจำเป็นจำใจที่สุด ชั่วโมงที่การรบเพิ่งก่อวอด ข้าพเจ้าเป็นเจ้าของภัตตาคารมังกรหงส์ อันเป็นสถานที่บันเทิงครบวงจร ผนวกรีสอร์ทคาเฟ่และไนท์คลับ อยู่บนตึกหรูเดียวกัน สร้างรายได้ให้เจ้าของกิจการแต่ละปีมากมายมหาศาล แต่หลังจากไฟสงครามลุกลามไปทั่วทุกหย่อมหญ้า กรุงเทพเมืองหลวงและเมืองใหญ่อื่นๆ ตกเป็นเป้าหมายทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตร ราษฎรทุกชนชั้นอาชีพต่างหนีตายกันโอลหม่าน อาหารรสเลิศในภัตตาคารกลายเป็นสิ่งไม่จำเป็นของชีวิต สรุปสั้นๆ กิจการข้าพเจ้าส่งกับสุด ด้วยแต่ละวันมีระเบิดถล่มตุมๆ ปะเหมาะสะเก็ดระเบิดปลิดหัวลูกค้าขาประจำ จนเป็นผีหัวขาดต่อหน้าแขกทุกโต๊ะ เมื่อโดนจัดหนักถึงขนาดนี้ ใครล่ะจะมีแก่ใจมานั่งดื่มกินเช่นในอดีตอีก คนตกที่นั่งย่ำแย่กว่าข้าพเจ้าเป็นเสี่ยพง เจ้าของภัตตาคารที่เป็นคู่แข่งสำคัญ ภัตตาคารของเขาเจอระเบิดเข้าอย่างจัง ตัวอาคารพังพินาศสิ้น เสี่ยพงรอดตายหวุดหวิด แต่สิ้นเนื้อประดาตัว จำใจสมซานมาขอพบข้าพเจ้า ซึ่งเป็นคู่อริทางการค้าตัวกลั่น เสี่ยเพ้งผมไม่เหลืออะไรแล้ว ใครจะรบกวนคุณเรื่อง ได้ ถ้าไม่มีคำว่าเงินมาเกี่ยว ข้าพเจ้ารีบปฏิเสธ ด้วยสภาวะเมืองไทยชั่วโมงนี้ ใช่แต่เงินจะหายาก ค่าของเงินยังดิ่งลงเหว บุหรี่ซองละ3 สตางค์พุ่งพรวดเป็น50 สตางค์ โดยเฉพาะเสี่ยพงเป็นคู่อริที่อยากสมน้ำหน้าเขาเสียด้วยซ้ำคำตอบของข้าพเจ้า จึงทำเอาเสี่ยพงใบหน้าซีดเผือด คอตกไม่ต่างกับนักโทษถูกพิพากษาให้เพชฌฆาตลากคอสู่หลักประหาร แต่แล้วอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยไม่มีเค้าลางให้รู้ล่วงหน้า ข้าพเจ้าลุกจากเก้าอี้นวม กวักมือเรียกเสี่ยพง ให้ตามขึ้นไปที่ห้องชั้นบน เปิดตู้เซฟ หยิบธนบัตรส่งให้ตามจำนวนที่เขาออกปากขอยืม ความเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เล่นเอาเสี่ยพงตกตะลึงพึงเพริด ทำหน้าจังงังเหมือนถูกผีหลอก ครั้นส่างจากตะลึง เขาถึงกับน้ำตาคลอเบ้า ย่อตัวลงยกมือไหว้ข้าพเจ้าอย่างนอบน้อม ยอมศิโรราบทั้งกายและใจ คุณเพ้งนึกไม่ถึงจริงๆ ขณะที่ผมจนแต้มไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร พวกพ้องของผมต่างก็ลี้ภัยสงคราม อพยพจากเมืองหลวงไปหลบอยู่ตามชนบทกันหมด ลงท้ายผมต้องบากหน้ามาหาคุณ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกัน คุณเพ้งกลับยื่นมืออุปการะผมถึงขนาดนี้ ทั้งที่เราก็เคยเป็นคู่แข่งทางการค้า ผมกับครอบครัว รอดตายเพราะคุณแท้ๆ พูดอะไรอย่างนั้นคุณพงยังแข็งแรงดีก็เห็นเห็นกันอยู่ ผมพูดตามความสัตย์จริง เรียนให้ทราบตามตรง ที่บ้านผมไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อ3 วันแล้ว ถ้าคุณไม่ช่วยเหลือดังที่ขอร้อง ผมตัดสินใจฆ่าตัวตายแน่นอน ตายหนีอายเพราะหมดปัญญาเลี้ยงดูลูกเมีย เสี่ยพงอำลากลับอย่างสดชื่นผิดกับขามาเป็นคนละคน ข้าพเจ้ายิ้มร่าด้วยความปิติ เฉกเช่นคนที่รู้ว่า ตัวเองมีส่วนสำคัญในการช่วยชีวิตเขา การให้ความช่วยเหลือคนจนตรอก ทั้งที่คิดแต่แรกว่าเป็นตายอย่างไรก็ไม่ยอมช่วย เป็นเพราะ ข้าพเจ้าจุดใจได้คิดเท่านั้นว่า เวลานี้ผู้คนที่ใจถึง กล้าอยู่ผจญลูกระเบิดในเมืองหลวง เหลือจำนวนไม่ถึงครึ่งของที่เคยมีอยู่ ถนนทุกสายเปล่าเปลี่ยวเงียบเหงาวังเวงใจสิ้นดี ภัตตาคารข้าพเจ้าเองก็เคยมีลูกค้าถึงแก่กรรม ขณะนั่งดื่มสุราอาหารอย่างเพลิดเพลิน เมื่ออยู่ไม่อยู่เครื่องบินนำระเบิดมาบึ้มลงบนฟุตบาทริมถนน สะเก็ดระเบิดฆ่าชีวิตลูกค้าคนนั้นไป ทั้งที่ในมือยังถือแก้วเหล้าเตรียมดื่ม มันฟ้องความจริงว่าแต่ละคนมีสิทธิ์เสียชีวิตได้ทุกวินาที คนตายแล้ว เงินของคนตายเอาไปใช้ในเมืองผีได้เสียเมื่อไหร่กันล่ะ ปีเศษนับแต่ให้เสี่ยพงหยิบยืมเงินทองผ่านไป ไฟสงครามดูเหมือนไม่มีวันดับมอดสิ้นสุดยุติ มีแต่ลุกลามกระพือโหมร้ายแรงกว่าเดิม ทุกพิกภัยข้าวยากหมากแพงเข้าครอบงำประชาชนคนไทยแทบทุกครัวเรือน ไม่เว้นแม้แต่ครอบครัวเจ้าของภัตตาคารเช่นข้าพเจ้า โต๊ะเก้าอี้ร้างผู้คนอุดหนุน เพราะไม่มีใครรุ่มรวยใช้เงินฟุ่มเฟือย ที่สำคัญต่อให้กระเม็ดกระแหม่รัดเข็มขัดสักเพียงใด การเขียมโดยไม่มีเงินก้อนใหม่เข้ามา มันก็ต้องถึงวันสิ้นเนื้อประดาตัวเข้าจนได้ แล้ววันนั้นก็มาถึงอย่างที่หวาดกลัว เมื่อภรรยาบอกข้าพเจ้าเสียงแหบแห้งว่า
เรากำลังจะไม่มีข้าวสารกรอกหม้อ ไม่มีกับข้าว ไม่มีอาหารแห้ง ไม่มีแม้กระทั่งเงินในเก๊ะลิ้นชัก
ชะตากรรมของบ้านเมืองอาหง เราทนถึงที่สุดแล้ว นาทีนี้ เรากำลังร่วมชะตากรรมกับชาวไทยส่วนใหญ่ ที่เขาอดอยากปากแห้ง ภัตตาคารเรา โดนระเบิดยากจะซ่อมแซม เรื่องลูกค้าไม่ต้องไปหวัง ถึงเวลาที่เราต้องปิดฉากตัวเองเสียที
งั้นเราจะอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะคุณ เราต้องกิน ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป
ข้าพเจ้าตอบปัญหายักษ์นี้ด้วยการขายที่ดินพร้อมเศษซากภัตตาคารในราคาถูกๆจากนั้นอพยพครอบครัวหนีลูกระเบิดไปลี้ภัยที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เช่าเรือนไม้หลังเล็กๆเป็นที่พักอาศัยชั่วคราว ทว่าอยู่ได้ไม่กี่เดือนความเดือดร้อนขัดสนก็ถามหาเราอีก ด้วยข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างขึ้นราคาแพงอย่างบ้าเลือด เนื่องจากมีพ่อค้ากักตุนเก็งกำไร ทางรอดเดียวของคนที่เคยชี้นิ้วสั่งคนงานเช่นข้าพเจ้า คือต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ตนเองและครอบครัวท้องอิ่มไม่อดตายให้อายสุนัข เดชะบุญ ที่แผ่นดินไทยเรา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ข้าพเจ้าผันตัวเองฝึกหัดการเป็นประมงน้ำจืด ตกเบ็ดทอดแห หากุ้งหอยปูปลาไปขาย เหลือจากขายก็ต้มผัดแกงทอดสู่กันกิน พอมีชีวิตรอดไปได้ในแต่ละวัน ระหว่างสงครามยังดำเนินอยู่ จนถึงที่สุดที่สงครามจบสิ้นอวสานลงโดยสิ้นเชิง ข้าพเจ้าคุ้นชินกับการเป็นคนจำพวกหาเช้ากินค่ำ ภรรยาเป็นคนรับใช้ ในคฤหาสน์ของท่านผู้รุ่มรวยจากการขูดรีดในภาวะสงคราม จวบกระทั่งถึงวันที่ฝ่ายสัมพันธมิตร นำโดยสหรัฐประกาศชัยชนะต่อญี่ปุ่นและเยอรมัน ข้าพเจ้าตัดสินใจอำลาเรือนไม้ที่อำเภอปากเกร็ด ย้อนกลับมาเช่าห้องแถวชั้นเดียวในเมืองหลวงตามเดิม เพียงแต่เปลี่ยนสถานะจากเศรษฐีเป็นคนขี่สามล้อรับจ้าง สารถีขี่สามล้อเป็นอาชีพสุจริต อาจมีคนดูแคลนว่าต่ำต้อยพูดหยาบคายกับสารถี มองด้วยสายตาที่ดูหมิ่นถิ่นแคลน ทว่าข้าพเจ้าปลงตกเสียแล้ว พระท่านสอนว่า มีสุขก็ต้องมีทุกข์เป็นของคู่กัน การพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เป็นอยู่เท่านั้น ที่จะช่วยให้เรามีชีวิตอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข กระทั่ง4 โมงเย็นของวันหนึ่ง ข้าพเจ้าปั่นสามล้อถีบอยู่ในละแวกสี่ย่านอำเภอดุสิต เฮ้สามล้อแวะรับหน่อย เสียงร้องตะโกนเรียกดังกังวานอย่างคนบุญหนักศักใหญ่ ข้าพเจ้ารีบหันหัวรถไปตามเสียงเรียกทันที เมื่ออยู่ในระยะสายตาของกันและกัน เจ้าของเสียงเรียกพลันอุทานอย่างพิศวง ฮ่า ผมตาฝาดไปหรือเปล่านี่ นั่นคุณเพ้งใช่หรือเปล่า จำผมได้ไหม ผมนายพงยังไงล่ะ เสี่ยพงซึ่งเรียกตัวเองว่านายพงแต่งทองสะพรึบ แม้นาฬิกาสวิตแท้ก็เรือนทอง บ่งบอกว่าฐานะร่ำรวยมาก ข้าพเจ้าตกตะลึงเมื่อเขาสั่งให้พาไปส่งอย่างภัตตาคารหรูแห่งหนึ่ง เพื่อลากแขนจูงมือเข้าไปนั่งร่วมโต๊ะด้วย อีกทั้ง สั่งสุราอาหารอย่างดีราคาแพงมาเลี้ยงดูปูเสื่อ ซึ่งระหว่างนั้น ข้าพเจ้าได้แต่ทำหน้าเจียมเจียมเจียมเนื้อเจียมตัว ด้วยปัจจุบัน ข้าพเจ้ากับเขาฐานะห่างกันราวฟ้ากับดิน ราวเศรษฐีกับยาจกวณิพก หลังจากอิ่มหนำสำราญดีแล้ว ก่อนเรียกเด็กมาเช็คบิล นายพงไต่ถามตำบลที่อยู่ของข้าพเจ้าอย่างละเอียด จากนั้นเขียนเช็คเงินสดยื่นให้ถึงมือใบหนึ่งพลางกำชับว่า ออกจากที่นี่ไปแล้วค่อยหยิบจากกระเป๋าเสื้อเปิดดูนะครับ ครั้นทำดังที่เขากำชับ ข้าพเจ้าถึงกับเสียววาบไปทั่วร่างราวถูกไฟฟ้าช็อต เขายืมเงินไปเมื่อปีโน้นไม่กี่พัน แต่ตัวเลขในเช็คมันมากกว่านั้นตั้ง100 เท่า คุณพระช่วยอะไรมันจะมากมายปานนี้ เราพบเจอกันอีกครั้ง เมื่อเสี่ยพงแวะมาเยี่ยมข้าพเจ้าถึงบ้านที่พัก ก่อนจะเดินทางไปดูแลกิจการเหมืองแร่ของเขาทางปักใต้ อย่าคิดว่าผมดูถูกหรือให้ เพราะค่าของเงินสมัยโน้นกับสมัยนี้ มันต่างกันเป็นร้อยเท่าจริงๆ ผมลาละครับ ไม่ตายเสียก่อนเราคงได้พบกันอีก ในชีวิต ไม่มีความปลื้มครั้งใด ที่ข้าพเจ้าจะปิติเท่าครั้งนี้ และไม่มีเหตุผลอันใด ที่ต้องบอกปัดปฏิเสธเจตนาดีของเขา ภรรยาของข้าพเจ้าเองก็ปลาบปลื้มจนน้ำตาซึม อาหง วิญญาณของเราสองคือธุรกิจการค้า เมื่อมีเงินทุนมากขนาดนี้ เราคงมีช่องทางกู้ฐานะให้ฟื้นคืนดีขึ้นมาได้อีก คุณพงเหมือนเทวดา มาช่วยชุบชีวิตครอบครัวเราแท้ๆ ดีใจไหม เหตุการณ์ที่ดูประหนึ่งฟ้าดินบันดาลให้ข้าพเจ้า ขี่สามล้อรับจ้างไปพบเจอคุณพง เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2489 ขณะควันสงครามยังกรุ่นๆอยู่ รู้ถึงปี 2497 ข้าพเจ้าก้าวสู่การเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์หรูจากเยอรมัน เริ่มตั้งตัวได้ เริ่มมีกิจการค้าเป็นของตัวเองเฉกเช่นที่เคยมีในอดีต เวลาผ่านไปจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2529 ข้าพเจ้ามีฐานะมั่งคั่งเป็นปึกแผ่นแน่นหนา เป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คนในสังคมสิ่งแวดล้อม แน่นอน บุตรธิดาและศรีภรรยา ก็ย่อมเป็นชนชั้นไฮโซในวงสังคมชั้นสูงไปโดยอัตโนมัติ ความอดอยากยากแค้นที่ผ่านมาได้ผ่านไป เหมือนหมอกควันต้องสายลมพัดกระโชก ต้นสายปลายเหตุที่รอดพ้นจากการจนตรอก เห็นแสงสว่างสุดท้ายที่ปลายอุโมงค์ พูดได้สั้นๆคำเดียวบุญเกื้อหนุนผู้ทำบุญ เฉกเช่นบาป ที่ตามล่าผู้ก่อกรรมทำชั่วอย่างไม่ลดละ บุญที่ข้าพเจ้าเคยกระทำต่อเสี่ยพงคู่แข่งทางการค้าโดยไม่เจตนา ยังตามสนองข้าพเจ้าถึงเพียงนี้ ถ้าเช่นนั้น หากว่าท่านทำบุญด้วยเจตนาอันแรงกล้าเล่า คำตอบและผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรท่านคิดเอาเองก็แล้วกัน เจ้าของสรรพนามข้าพเจ้า คือคุณเท้งบิดาของเจ้านายผู้เล่าเรื่อง เรื่องทั้งหมดนี้เป็นบุญประวัติที่เจ้านายภาคภูมิใจ นำมาเล่าสู่กันฟังในหมู่ลูกน้องบริวารอยู่เสมอ แสดงว่าเวรกรรมมีจริง ใครสร้างกรรมใดไว้กรรมนั้นย่อมตามสนองไม่ช้าก็เร็ว อันหนึ่ง ค่าของอัตราเงินสมัยสงครามโลกเป็นคนละเรื่องกับค่าเงินสมัยปัจจุบัน เห็นได้จากทองคำแท่งหนัก1 บาท มูลค่าซื้อขายกันสมัยโน้นเพียง100 บาทเศษ การระบุถึง ราคาบุหรี่ซองละ3 สตางค์จึงไม่ใช่การพูดผิดแต่อย่างใดไม่